งะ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 งือ
เฮ้ยเรา10 คนเลยแล้วตัวร้ายมันน้อยไปวะสัก6 คนไหม
เคยสงสัยตัวเองไหม
ฮะสงสัยกูสงสัยว่าทำไมอีกแล้วเนี่ยสี่รอบเนี่ย
เอามาให้พี่อยากชั่วบ้างอ่ะขอร้องเลย
แบ่งบ้างดิอยากเล่น
นี่นั่งพี่มดหน้าโต๊ะคอมรัวๆเบื่อบา อยากเป็นเหลือเกิน
เร็ว
เนี่ยรอบนี้ได้แล้วล่ะพี่กาย
อย่างชั่ว
แต่อันเร็วเร็วยันเงาจริงๆ4 เกมติดงืดหลาย
เกมให้
อะไร
คิดคักนะ
เอ๊ะ เอ้า
พี่กันนัวกันนั้น
อะไรเนี่ย
ไวจะจัดตรงไหนเนี่ยตรงทางเข้าเลย
ทางเกิดเลย
ไข่กุญแจ
แล้ว
ใครออกไปข้างนอก
เดี๋ยวเอฟเป็นคน
วิ่งแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนตรงนั้นอ่ะคนทำ quest หมดเลยเว้ยแล้วไม่มีคนเดินเข้าไปที่หลังคือเอฟ
ไม่คือกูเดินลงมาแล้วกูก็กดแท็บ
เอฟ
กูว่าแล้วว่าต้องมีตรงมันอย่างเงี้ย
มันมีข้างบน
เดี๋ยวตอนผมเดินออกมายังไม่เห็นใครตายนะ
ใช่ใช่ตอนกายเดินออกไปแล้วพัดก็แบบพัดสงสัยว่าไม่ก็มีฆาตกรรมแล้วพัดก็ยืนมองอยู่แล้วเลือดก็กระฉูดออกมาเว้ย
เฮ้ยเลือดกระฉูดหน้าต่อตา
ไอ้ผีแม่งโคตรเหี้ยเลย
เห็นว่าเป็นใครอ่ะ
ไม่
ใช่
เอฟมันนัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
เดี๋ยว
ไม่ว่าจะเรื่องจริงหรือในเกมมันชอบนัวมาก
ใช่
ผมโหวต
เรามากพอแล้ว
ผมเชื่อพี่เต้ผมเชื่อพี่เต้ถ้าไม่ใช่ผมโหวตพี่เต้นะ
ถ้าเกิดพี่เอฟไม่ได้เป็นพี่วอเต้ต้องเป็นนะ
ไม่ได้
ถ้าเอฟไม่ใช่
พี่เอฟอีฟนิ้วทำไม
เดี๋ยวไม่ได้เป็น
เป็น
เดี๋ยวแล้วพี่เอกไม่เชื่อหรอ
คือ
เดี๋ยวมันไม่ใช่พีเอฟนั่นน่ะอ้าว
หายแล้ว พี่เต้
พี่โปเต้
แล้วเกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้ว
เกมเริ่มแล้วเชี่ยอะไร
กูโอ้
ต้องทำลายไฟอ่ะ ตรงนี้มีทางมุดอยู่ ยังไม่มีใครมาผ่านมาครับตรงนี้เลย หาใครไม่เจอเลยอะไรเนี่ยเทียเลยคือเขาทำ quest เรื่อยๆเลยโอ้ my god ต้องหาคนแล้ววะ พี่เจมส์อยู่คนเดียวโอเค เชี่ยแล้วคือเขาจะทำ quest เสร็จแล้ว my god ชิบหายแล้วเขาจะทำ quest เสร็จโอ้โห
ฮัลโหล
อะไรเนี่ย
อันนี้ใครเจออันนี้ใครเจอ
ผมเจอ
ตรงไหน
สงสัยว่าจะเป็นเต้แต่เต้มันตาย
แต่เรารู้กัน3 คนแล้วพี่เอกผมพี่แพทเราสแกน3 คนแต่มีพี่เจมส์เดินมาแล้วทำไมพี่เจมส์ไม่สแกน
ถามหน่อยอะ
สแกนอะไรเหรอมันต้องสแกนทำอะไรเหรอตรงนั้นอ่ะ
มันมี quest ไง
พี่ไม่เห็นมี quest สแกนนั่นเลย
แล้วพี่เดินเข้ามาดูทำอะไรเข้ามาดูอะไร
มาชุมนุมนึกว่ามีชุมนุม
แต่พี่เจมผมเดินผ่านแล้วพี่เจมไม่ฆ่าผมอะ
ว่า
แบบเนื้อหอมมาก
เมื่อกี้ตอนเจอกล้าเดินตามพี่ทำไม
ตอนแรกผมจะเดินตามพี่ใช่ไหมแล้วผมก็เลยขึ้นไปว่าเอ้ยเผื่อพี่กายฆ่าใครหรือเปล่า
แต่ปกติเขาจะเดินฉี่กันเลยแต่กล้าเดินตามพี่ครึ่งรอบกล้าเอะใจแล้วกล้าเดินตามคนที่กล้าไม่รู้ว่าเป็นฆาตกรหรือเปล่ากล้าแปลกมากพี่อาจจะเป็นฆาตกรก็ได้แต่กล้ายังตาม
ไม่ได้ยืนยัน
ใช่หรอ
ตอนนี้กล้ายืนยันความบริสุทธิ์ให้เจมส์แสดงว่าอะไรมันแสดงว่าอะไร มันแสดงว่าอะไร
ไม่แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนใจเย็นใจเย็นคือผมมีข่าวหนึ่งนอกจากพี่เจมส์ก็คือผมเห็น Tanny ออกมาจากห้องขวาที่พี่เต้ตาย
ผมก็คือใครเว้ย
ใช่หรอ
มันก็คือพี่
ผมทำ quest อยู่ผมซ่อมสายไฟตรงกลาง
โหวตเจมส์โหวตเจมส์
เดี๋ยว
เอาโหวตพี่เจมส์โหวตพี่เจมส์โหวตพี่เจมส์
เอาดิ
อ้าว
บอกเลยบอกเลย
ชื่อนี้มีแต่ของอร่อย
ยังไม่เสร็จเลย
ว่า
อ้าว เอาแล้วไง
แย่แล้วพี่เอก
กายมันน่าสงสัย
ยังไงเนี่ย
แล้วคือ quest ไม่เสร็จสักทีอะ อะไรเนี่ย
อะไรอะ ขออภัยที่เรียกประชุมครับผม
ครับผม
ขอให้ทุกคนแยกแยะมาทำ quest นะครับใครที่ยัง quest ไม่เสร็จนะฮะผีฟังไว้ด้วยนะครับผีคนที่ยังทำไม่เสร็จอะไปทำด้วยนะครับไอ้ผี
ไอ้ผีอย่างขี้เกียจไอ้ผี
เดี๋ยวนะพี่เอกกับไอ้กายยังทำ quest ไม่เสร็จ
ผมเหลือหนึ่ง quest ตรง reactor ผมเหลือหนึ่ง quest ตรง reactor ไป
พาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยว
ไปกับผมไปกับผม
ไปแล้วเดี๋ยวเราชนะด้วยกัน
แต่ว่าอย่าคิดเกินอย่าคิดเกิน
ห้ามซ้อนห้ามซ้อน
ขอให้ระวังไอ้สีเหลืองกับไอ้สีขาวไว้
สีเหลืองกับสีขาวเป็นอะไรพี่
เราโหวตสีเหลืองก่อนได้ไหมครับเราขอโหวตสีเหลืองก่อนได้ไหมครับ
โหวตได้ครับสีเหลืองก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
เป็กสัส
ไม่จริงๆจริงๆอย่าเลยพี่จริง
ๆแต่ผมกำลังคิดว่าน้องพีอ่ะทำตัวไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเลยนะเกมเนี้ย
พี่ผมเดินทำ quest เงียบๆอยู่ข้างล่างขวาแม่
เหลืองหรือพี่
ผิดอะไรครับพี่เอก ผมผิดอะไรเนี่ย
น้องพีเดินตามพี่ข้างล่างพาพี่ไปกักเก็บอะไรก็ไม่รู้อะแล้ว
ผมไปทำ quest ล่างขวา
เฮ้ยแล้วทำไมกล้ากับพีถึงลุม report Tanny เดี๋ยวก่อน
อะไรเนี่ย
ผิดอะไร
โอ้โหเอาละ ไอ้ก้า
เดี๋ยวพี่ฟังนะพี่กดอีกรอบเลยพี่กดอีกรอบ
ไม่ได้ไม่ทุกคนไปทำ quest เราชนะเลยไปทำ quest เราชนะเลยเราชนะเลย
พี่ก็ต้องเข้าใจว่าผมอะ
มันฆ่าได้คนเดียวมันฆ่าได้คนเดียวเราชนะเราชนะ
พี่มัน
โอเคโอเค
ไปทำ quest ไปทำ quest เราชนะเราชนะ
ครับเกมเริ่มแล้ว
โอเคโอเคโอเคมาเรียน เดี๋ยวเราพูดได้ไงเราพูดได้ไง
ลืม
เชี่ย
เกมเริ่มแล้ว
กุ๊กกุ๊กกู
เฮ้ย เคยตายเนี่ย
ต่อหน้าต่อตา แล้วต้องมานั่งลุ้นอีกว่าใครวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาแล้วไงไอ้ก้า
ไม่รู้ Tanny หรือกล้า
ผมว่ากล้าไอ้กล้ามัน report ผมกับไอพี
พอกล้าไม่ยอม report น้องพีนี่คือคำสารภาพของกล้าแล้วเพราะว่ากล้ากับน้องพีเมื่อกี้นี้
รุม report Tanny ใช่
นี่คือสิ่งที่เราเก็บเกี่ยว
กล้ามีอะไรสั่งเสียไหม
นี่คือสิ่งที่เราจดลง notepad
นี่คือสิ่งที่กล้า
ผมรู้จักพี่บีมาเวลาพี่บีเป็นอ่ะ
กล้าบีบน้ำตาอีกแล้วกล้าร้องไห้อีกแล้ว
มึงจะตายแล้วมึงยังแฉพวกตัวเองเหรอ มึงยังจะแฉพวกตัวเอง
ขอร้องล่ะแสดงตัวออกมา
พี่บีเป็น
โอ้
ไม่แล้วทำไมกล้าถึงโหวต Tanny เมื่อกี้
ทำไมกล้าถึงโหวตพี่พี่ถามเลยแล้วคือโหวตกับพีด้วย
ไม่เพราะ
แค่นั้นเอง
เวลานะครับ
พี่เอก
เอาไง
ผมยังเชื่อว่าเป็น Tanny ว่ะ
จริงเหรอ
ไม่รู้ว่าแต่ผมว่ากล้าพี่แต่กี้คือแบบกล้าแบบเดินตามหลังมาผมแบบนั่งสะกดรอยตามกล้าอยู่แล้วแบบพอไอตอนที่ stick กันแล้วคือกล้าตาย
เราเลือกผิดไม่ได้แล้วอ่ะเราจะเสียคนเรา skip แล้วทำ quest ไหม
คนตายอีก
พี่เอก
skip
skip ทำ quest skip ทำ quest
ทำ quest เท่านั้นทำ quest เท่านั้น
โอ้โห
ไม่โหวตกันเอง
เอ้ามีคนหล่นเนาะอ๋อไม่มี
ไม่มี
เชี่ยแล้วคือกูจะชนะไงเนี่ยห้ามยืนติดห้ามยืนติดไอ้กล้าไม่ต้องเลย เชี่ยแล้วคือเขาจะทำ quest เสร็จแล้วอ่ะ
quest ด้วยผีไปทำ quest
17 วิโอ้โห
กล้า ฟังพี่เลย
พี่เอก
ที่ผ่านมาพี่ขอโทษที่สงสัยกล้าพี่ขอโทษ พี่ขอยอมรับผิด กล้าจะคิดว่าพี่ใส่กล้าเพราะพี่ใช้ลมหรือเปล่าแต่เปล่าเลยพี่ใช้เหตุผลในเรื่องนี้เท่านั้นและทุกสิ่งที่พี่ทำไปพี่ขอโทษทั้งหมดที่ผ่านมา
แต่กี้พี่เดินมาแล้วคือเห็นพี่เอกอะเดินนำหน้าแล้วพี่แบบตกใจพี่พูดอะไรไม่ได้เพราะว่าเขา แล้วคืออยู่ๆพี่เอกอะ report
หน้ามาพูดแบบนี้
พี่เอกฆ่ากล้าแล้วคือพี่เอกก็ report เพื่อทำให้ตัวเองเป็นคนดีอะพี่ผมตามหลังมาอยู่แล้วคือแบบผมพยายามจะ
แทนนี่คนตายคือกูไม่ใช่กล้า
ไม่รู้อะ ไม่คือจะบอกว่ากล้า แต่แกพี่เห็น พี่เอกมาข้างหน้ากับพี่กายแล้วคืออยู่ๆพี่กายเขาตายแล้วคือพี่เอกเขาก็ report แล้วก็บอกว่าพี่เป็นพี่ไม่รู้นะว่าพี่แบบรู้จักกล้ามานานขนาดไหนอะแต่คือแบบกล้าเชื่อพี่ได้
กล้าเลือกเลย make your choice กล้าเลือกเลย
เป็นผมแล้ว
กล้าจะเลือกใคร
พี่เลือกแล้ว
บอกแล้วว่าผมอะเลือกพี่ Tanny อยู่แล้ว
กล้าอะไรเนี่ยกล้าทำไมพี่เนี่ย
มันจบแล้วเพื่อน
กล้าเห็นไหมพี่ยังพูดก่อนจบราวเมื่อกี้ว่าพี่ยังสงสัยแทนนี่อยู่นะเห็นไหมพี่ไม่ได้โทษกล้าเลยน้ำตาของกล้าน้ำตาของกล้ามีความหมายกับพี่มาก
ใครบอกกล้าดราม่าร้องไห้วะ
คือตะกี้นี่คือไอ้ก้ากำลังจะตายฟรีแล้วอะตอนที่มันมาโหวตเล่นกับผมอะ
ตายฟรีเลยคือผมรู้นิสัยพี่บีเลยอ่ะ
กล้ามึงรู้มากเหรอเดี๋ยวกูจะ
อยากเป็นผีบ้าง
แล้วคือต้นเกมไอ้อัดโดนปรึบเรียบร้อยไส้แตก
แม่งเป็นผีตาเป็นคนตาเดียวยังไม่ทันได้เล่นเลย
คือแบบตะกี้แม่งฮาจริง
เริ่มเปิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา